The Voice Thailand สองพันยี่สิบสี่ ลุ้นปุ่ม Super Block สุดท้ายของโค้ชก้อง The Voice Thailand สองพันยี่สิบสี่ นับถอยหลังสองสัปดาห์สุดท้ายของรอบ Blind Audition ก่อน จะเดินทางเข้าสู่การแข่งขันที่เข้มข้นที่พุ่งขึ้นแบบทวีคูณในรอบ Battle โค้ชทั้งสี่ยังคงเดินหน้าแบบเต็มกำลังในการค้นหาลูกทีม โดยเฉพาะทีมโค้ชก้องที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดกับอาวุธลับชิ้นสุดท้ายปุ่ม Super Block ที่เล่นเอาโค้ชทุกคนต้องหวั่น เพราะเป็นชนวนในการพลิกเกม จากหน้ามือเป็นหลังมือมารอชมว่าผู้เข้าแข่งขันคนไหนจะฉายแววแชมป์จนโค้ชอยากได้จนตัวสั่น และมาร่วมระแวงไปพร้อมกับสามโค้ชว่าโค้ชคนไหนจะโดนโค้ชก้องหมายหัวลงมือจัดการกำจัดออกจากศึกการแย่งชิงของโค้ชไปแบบชิล อย่าพลาดการรับชม The Voice Thailand สองพันยี่สิบสี่ ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และติดตามความเคลื่อนไหว และชมย้อนหลังได้ทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย พร้อมเพลิดเพลินกับรายการย้อนหลังได้ทาง Netflix และมาร่วมลุ้นไปด้วยกันใน The Voice Comeback Stage ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบแปดนาฬิกาทาง YouTube The Voice Thailand